TrueMoney ใจดีเปิดบริการใหม่ สินเชื่อส่วนบุคคลขนาดเล็ก ไมโครเครดิต บริการยืมก่อน คืนทีหลัง พิเศษ รับวงเงินสูงสุด 4 เท่าของยอดบิลทรู เบิกเงินสดได้ผ่าน TrueMoney วอลเลท ผ่อนจ่ายนานสูงสุด 3 เดือน พร้อมโปรโมชั่น ดอกเบี้ย 0% ท่านที่สนใจ สามารถดูวิธีสมัครสินเชื่อทรู ยืมก่อนจ่ายทีหลัง วงเงินสูงสุด 10,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ยสมัครง่าย สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลขนาดเล็กที่ TrueMoney ที่เปิดบริการนี้ หรือไมโครเครดิตที่ได้ร่วมมือกับบริษัท เอสเซนต์ นาโน จำกัด จัดทำมาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่เป็นลูกค้า True Move S ระบบรายเดือน ที่มาพร้อมปลอดดอกเบี้ย 0% เดือนแรก สมัครง่าย เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้แล้ว สำหรับบริการไมโครเครดิต คือการปล่อยสินเชื่อในวงเงินขนาดเล็ก ที่เปลี่ยนจากการขอสินเชื่อผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงิน มาเป็นการขอสินเชื่อผ่านผู้ให้บริการมือถือแทน เพื่อเป็นช่องทางสำหรับคนที่ต้องการเงินกู้จำนวนไม่มาก หรือเงินด่วนที่หมุนไม่ทันสามารถเข้าถึงเงินจำนวนนี้ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้นะคะ คุณสมบัติผู้สมัครนะคะก็สัญชาติไทยอายุ 20-60 ปีค่ะ ต้องเป็นลูกค้า True Move S บุคคลธรรมดาแบบรายเดือนเท่านั้นค่ะ มีอายุการใช้งานมากกว่า 180 วัน หรือประมาณ 6 เดือนนะคะ และไม่มีค่าบริการคงค้างนะคะ มีประวัติในการชำระค่าบริการที่ดี ไม่ค้างชำระ เอกสารประกอบการสมัครใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นค่ะ วิธีขอสมัครสินเชื่อไมโครเครดิตก็คือ 1. ลูกค้ามาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ True พร้อมบัตรประชาชนตัวจริง 2. ทำการยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ True นะคะ 3. การกรอกข้อมูลลูกค้าทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้น พร้อมทำการยินยอมเงื่อนไขต่างๆ บนแอปพลิเคชันค่ะ 4. ได้รับการอนุมัติสินเชื่อผ่าน SMS นะคะ 5. เบิกเงินสดจากวงเงินสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมสินเชื่อไมโครเครดิตก็คือ 1. ให้บริการสินเชื่อโดยบริษัท เอเซนต์ นาโน จำกัดนะคะ 2. บริการสินเชื่อสำหรับลูกค้าที่ตรงตามคุณสมบัติที่บริษัทกำหนดเท่านั้นค่ะ 3. ระยะเวลาแบ่งจ่ายขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทนะคะ 4. ดอกเบี้ยโปรโมชั่น 0% เฉพาะเดือนแรกของทุกการเบิกใช้สินเชื่อนะคะ 5. การคิดดอกเบี้ยจะคิดแบบลดต้นลดดอกตามยอดเงินที่เบิกใช้จริงค่ะ ข้อที่ 6 การเบิกใช้สินเชื่อ เงินจะโอนเข้าบัญชี TrueMoney Wallet ซึ่งผูกกับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ลูกค้าระบุในคำขอนะคะ 7. เงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ หากมีข้อสงสัยเรื่องวิธีการสมัครและรายละเอียดของสินเชื่อ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าของบริษัทโทร 1240 กด 3 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ